เราจะมาคุยกันเรื่องจุดเข้าออกออเดอร์แล้วนะครับ จุดเข้าออเดอร์ไม่ใช่จุดออกออเดอร์ เข้ากับออก เดี๋ยวคุณจะไม่เข้าใจออกออเดอร์คือออกไม้ในความคิดคุณใช่ไหมของผมคือเข้าคือเข้าก็คือเปิดไม้ออกก็คือปิดนะ จุดเข้าออเดอร์นะครับ ที่เราจะไว้ใช้นะครับ ก็คือ 8 เงื่อนไขนะครับกฎในการออกออเดอร์ครับ 8 เงื่อนไขครับ นะฮะแต่ก่อนเราจะไป 8 เงื่อนไข เรามาคุยกันก่อนจำได้ไหม กฎเหล็ก 4 ข้อห้ามทำเด็ดขาด ไม่ทำแล้วจะปลอดภัยขึ้น 4 ข้อนั้นก็คือ ห้าม buy ที่แนวต้าน ห้าม sell ที่แนวรับ ห้าม follow buy และห้าม follow sell ห้าม buy ที่แนวต้านแนวรับทั้งหมดนะครับ เพราะจุดกลับตัวไม่เคยเกิดขึ้นที่แนวรับแนวต้าน จำได้ไหม ตอนนี้ผมกำลังรอให้ราคานะครับ มันกดตัวลงมา ซึ่งพวกคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้เป็นเรื่อง buy action นะครับ ในแท่งเดียวของมันนะครับ ที่มันต้องลงมาทำไส้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ buy กลับไปนะครับ ผมไม่ buy นะครับ ผมรอให้มันกดตัวลงมานะครับ buy ออกไป เพราะฉะนั้นจุดออกออเดอร์เราไม่ใช่แนวรับแนวต้านแล้วจะไปออกที่ไหนล่ะ จดครับ จุดออกออเดอร์เราออกที่ไส้เทียนครับ ของแท่งก่อนหน้า เราหาไส้เทียนของ time frame ใหญ่แล้วใช้ออกออเดอร์นะครับ แต่จะต้องครบ 8 ข้อนี้นะครับ 8 ข้อนี้มีอะไรบ้าง ถ้าเราต้องการจะ sell นะครับ 8 ข้อนี้นะครับก็คือ เลยต้าน ผ่านไส้ ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน สร้าง price action กับตัว ฝั่ง sell ย่อตัวไปชนแนวรับ ยกตัวแต่ไม่ถึงต้าน เราจึง sell ผมพูดช้าแล้วนะ กลับไป repeat เอาเองนะครับ เลยต้านก็คือชนแนวต้าน ผ่านไส้ก็คือไอ้ต้านแท่งนั้นไอ้ไส้แท่งนั้นก็ต้องผ่านนะครับ เลยต้านผ่านไส้ทำ high ก็คือมันสูงกว่าไส้ที่แล้วละ นะครับ เลยต้านผ่านไส้ทำ high แต่ยังไม่ถึงอีกต้านก็คืออีกต้านต่อไปยังไม่ถึง แต่ยังไม่ถึงอีกต้านนะครับ สร้าง price action กับตัวฝั่ง sell คืออะไร เนื้อเทียนอยู่เหนือไส้เทียนนั่นก่อนหน้าแล้วไง นะฮะย่อตัวลงมาก็คือแท่งต่อมาชนแนวรับ ก็แปลว่ามีคนได้ไม้ buy แล้วมันยกตัวกลับไปแต่ไม่ถึงต้านก็แปลว่าไม่มีคนได้ไม้ sell แล้ว เราจึงออก sell ที่ไส้ของแท่งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ sell ที่ปลายไส้บนสุด แต่เราจะได้ไม้ sell ที่ perfect 100%ด้วยกฎ 8 ข้อนี้ ยังไงเราก็ทำกำไรได้ อันนี้คือ sell พอเราเอา 8 ข้อนี้ไปรวมกับการอ่าน priceaction ในการอ่านเทรนด์ที่เราไปอ่านมาจากทุก time frame แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าถ้าเรา sell เนี่ย เราคือ sell สวนเทรนด์ แปลว่าเราก็ต้องไปหาวิธีการออกไม้แก้หรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งถ้าคุณยังไม่มีความรู้พื้นฐานที่มากเพียงพอในการ scalping สวนเทรน คุณก็จะแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อมันเป็นฝั่ง buy คุณอ่านออกแล้วว่าเทรนมันเป็นฝั่ง buy คุณรอจังหวะที่คุณจะได้ buy อย่างเดียว คุณไม่ต้องไปเล่น sell เข้าใจไหมหรือว่าถ้าเกิดคุณอ่านแล้วว่ามัน sell อย่างเดียว คุณรอจังหวะที่คุณจะเข้า sell อย่างเดียว ไม่ต้องไปเล่น buy จุดออกออเดอร์ออกที่ไส้เทียนของแท่งก่อนหน้านะครับ สามารถ buy limit เอาไว้ได้เลย อย่างเช่นแท่งนี้นะครับ เรา buy limit ไว้ที่ 1979.206 ก็คือไส้ของแท่งนี้บวก 40 จุดไปครับกลัวไม่โดนนะครับ อันนี้เนี่ยถ้ามันกดตัวลงมาเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะครับสร้างทำไส้เมื่อไหร่นะครับเนี่ยที่ผมบอกแล้วเดี๋ยวมันจะต้องกดตัวลงมานะครับ เป็นไส้นะครับ เราจะ buy นะครับ เราจะ buy เห็นไหม เห็นไหมเราไม่ follow buy เห็นไหมเรารอมันกดตัวลงมา แล้วตอนนี้เราก็ยัง buy ไม่ได้ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยก็ยังเป็นเขียวอยู่เลย แต่เดี๋ยวมันเป็นแดงเมื่อไหร่นะครับ เรา buy นะฮะเขียวกับแดง นะฮะกลายเป็นเพลงซะงั้นนะฮะกำลังจะแดงแล้วนะฮะเนี่ยฮะมันชนต้านมันแล้วมันเบรกไปแล้วนะครับ แล้วมันกดตัวลงมาอีกครั้งนะครับเคลียร์คน follow buy แล้วมันกำลังจะกดตัวลงมานะครับทำไส้ ตอนนี้มันกดตัวลงมาทำไส้ ผมขออนุญาตกดก่อนนะครับหนึ่งไม้ นะฮะ กดก่อนเลยนะครับหนึ่งไม้นะครับ แล้วถ้ามันกดลงต่อแล้วผมจะกดอีกนะครับ แล้วสลับไม้เล่นนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะรอจังหวะในการออกออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นจุดเข้าออเดอร์ของเราก็คือ เล่นที่ไส้เทียนนะครับ sell limit buy limit รอไว้เลยนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ถ้ามันเลยต้านเนี่ย ตรงเนี้ยผ่านไส้เนี่ย ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านก็คือไส้นี้นะครับ คุณก็จะได้ออเดอร์ sell มาเห็นปะ นี่ไส้เนี้ยแท่งเนี้ย แท่งเนี้ยนะฮะแท่งเนี้ยคุณก็จะได้ไม้ sell มาตรงนี้เลย เนี่ยนะฮะตรงนี้เลย คุณจะได้ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะจุดเดียวกันเลยเห็นไหมครับไส้แท่งนี้เห็นไหมครับเลยต้านนี้ แต่ high ไส้นี้ แต่ไม่ถึงต้านนี้เห็นไหมครับออกออเดอร์ที่ไส้ของแท่งก่อนหน้าตรงนี้ คุณจะได้ไม้ sell ลงมา สั้นๆนะครับ ก่อนที่มันจะเบรกขึ้นไปต่อนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ sell นะครับ scalping ก็อ่านเหมือนกันนะครับ แต่ time frame แตกต่างกว่านั้นแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะตัดสินใจว่าเราจะถือยาวหรือถือสั้น ในแต่ละออเดอร์ที่เราออกไปด้วยกฎ 8 ข้อนะครับ เมื่อกี้นะครับที่ได้พูดไป นะครับ เราก็จะดูว่ามันเป็น สวนเทรนหรือตามเทรนถ้ามันเป็นตามเทรนและเป็นไม้ที่ดี หมดจดอย่างที่ผมบอกเข้าสูตรครบ 8 ข้อก็เก็บถือยาว ถ้าไม่ครบ 8 ข้อมันยกตัวแต่ไม่ถึงใกล้ไม่ถึงต้านใกล้ต้านที่สุดเราก็ปิดไปก่อน เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะย่อไหมมันจะชนต้านไหมใช่ไหมเพราะจุดกลับตัวมันต้องกลับก่อนถึงต้าน นึกออกไหมเราก็ปิดก่อน กลับตัวกลับก่อนถึงรับเราก็ปิดก่อน แล้วถ้ามันทะลุไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็รอเล่นไม้ใหม่ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการหาจุดเปิดนะครับ เปิดที่ไส้ปิดก่อนถึงต้าน นะครับ หาไส้ที่มันก่อนถึงต้านแล้วก็ปิดซะ นะครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจนะครับ